โอ้ยเห็ดเหลืองไหมเพื่อนๆ ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มมืดครึ้มแล้ว สงสัยจะต้องได้ เดินทางกลับบ้านเร็วๆนี้ค่ะเพื่อนๆจ้ะ เก็บเห็ดเหลืองกันค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดเหลืองจ้า เก็บเห็ดเหลืองกันแล้ว เก็บเป็นกำๆเลยค่ะ เก็บเห็ดเหลือง โอ้ยสวยงามสวยงาม โอ้ ช่ำๆจ้า ยังมีเห็ดเหลืองให้เก็บอยู่นะเพื่อนๆ นี่คือเห็ดทองคำของเจ้ นี่ ปะปนกันไป อันไหนที่ไม่สวยเจ้ก็ขออนุญาตไม่เก็บนะคะ คือบางทีอ่ะ เขาแก่แล้วเราเอาไปก็กินไม่ได้ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ เหมือนเขาเน่าอะค่ะเพื่อนๆ ก็เลือกเก็บหน่อย ช่วงนี้ต้องเลือกเก็บค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ค่ะ เห็ดเหลือง อุ้ย นี่เห็ดเหลืองเลยค่ะ นี่เห็ดเหลือง สวยงามมากค่ะ โอ้ยอะไรไม่รู้งัดออกไป น่าจะเป็นหมูป่าไหมคะเพื่อน คือเขามาคุยไง คุยตามกลิ่นไง แต่เหมือนเขามองไม่เห็นไหมคะ โอ้ยเห็ดเหลืองไหมเพื่อนๆ ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มมืดครึ้มแล้ว สงสัยจะต้องได้ เดินทางกลับบ้านเร็วๆนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเจ๊ก็ เก็บไป พอเจอก็เจอแบบดอกสวยๆเนาะเพื่อนๆ เนี่ย อยากให้ฝรั่งมาบอกจังเลยว่า เขาไปเก็บตรงไหนถึงได้เยอะได้สวยขนาดนั้นเนาะ นี่เลยค่ะเพื่อนสรุปแล้วเราได้กันขนาดนี้เลยนะคะ <laughs> นี่ดูในถุงไปเก็บแป๊บเดียว เต็มเลยเพื่อนกี่กิโลโอ้โหหนักมากเพื่อนๆถุงใหญ่มากดู เต็มเลยเพื่อนเนี่ย โอ้ยดูเห็ด สุดอะเพื่อนๆเต็มตะกร้า อันนี้ตะกร้าใหญ่ด้วยนะคะ หนักมาก โอ้โห หนักมากเพื่อนๆจ๋าดู สุดๆเลยค่ะ โอ้สำหรับวันนี้ก็ถูกใจของเราเหลือเกิน เก็บได้เยอะเลยค่ะ มาแป๊บเดียวเองนะคะ